ข้ามิได้ทำผิดดังคนใส่ความ คำกล่าวของเจ้าหญิงผู้มีนามว่ายวงแก้วสิโรรส เจ้าปู่ก็คือเจ้าหนานชัยวงศ์ซึ่งเป็นหลานปู่ของเจ้าฟ้าชายสาม เจ้าฟ้าเชียงตุง เจ้าย่าของเจ้าหญิงฟองสมุทร ซึ่งเป็นธิดาของเจ้าหลวงเศรษฐีคำฟั่นนะครับ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่สาม กับแม่เจ้านะครับตาเวยราชเทวี เจ้าพ่อก็คือเจ้าน้อยคำคง คนเดียวกันที่ชาวเมืองเรียกว่าค่ำคน เจ้าน้อยคำคงนะครับ คนนี้ก็เป็นน้องชายของเจ้าน้อยมหาวงศ์ เศรษฐีแห่งบ้านสันทรายมหาวงศ์ อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหญิงยวงแก้วสิโรรสมีเจ้าพ่อก็คือเจ้าน้อยคำคง คนเดียวกันกับที่ชาวเมืองเรียกว่าค่ำคน เป็นคนรูปงามมากคนหนึ่ง เป็นคนที่ค่อนข้างจะใจคอเข้มแข็ง ห้าวหาญ แสนงอนและก็ดุดันมากอยู่ทีเดียว ทั้งนี้เพราะได้ถ่ายทอดสายเลือดไปจากเจ้าน้อยคำคน ยอดนักเลงใหญ่แห่งนครเชียงใหม่ ในยุคนั้นนะครับ เจ้าหญิงยวงแก้วขาดแม่ที่อยู่ใกล้ เพราะว่าเจ้าพ่อกับเจ้าแม่แยกทางกันไป เสด็จพระราชชายาเจ้าดารารัศมีทราบเข้า จึงโปรดให้รับตัวไปอยู่กับเสด็จตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ พร้อมกับเจ้าหญิงบัวชุมณเชียงใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า สมัยนั้นพวกนางในข้าหลวงในพระตำหนักของเจ้าจอมต่างๆ นิยมการเล่นเพื่อน หลงรักผู้หญิงด้วยกันจนกระทั่งเอาทรัพย์สินเป็นของขวัญแลกเปลี่ยนกันไปมา มิได้ขาดเลย ซึ่งในสมัยนี้เรียกกันว่าเป็นแฟน เจ้าหญิงยวงแก้วสิโรรสมีแฟนเป็นหญิงชื่อว่าหม่อมราชวงศ์หญิงวงเทพ ผู้อยู่ในตำหนักหนึ่งในพระบรมมหาราชวัง แต่บังเอิญว่าหม่อมราชวงศ์หญิงวงเทพผู้นี้มีแฟนสาวคนอยู่ก่อนแล้ว นั่นก็คือนางสาวหุ่น ต่างคนก็ต่างชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบ ที่จะเอาชนะจิตใจซึ่งกันและกัน ระหว่างนางสาวหุ่นกับเจ้าหญิงยวงแก้ว และในขณะที่ชิงดีชิงเด่นกันนี้เอง นางสาวหุ่นก็ได้ปล่อยข่าวเป็นเชิงใส่ไฟกรอกเข้าหูบรรดาเจ้านาย เจ้าพี่เจ้าน้องว่าเจ้าหญิงยวงแก้วนำของที่ได้ประทานจากพระราชชายา เจ้าดารารัศมี ซึ่งเป็นแก้วแหวนเงินทองเพชรพลอย ที่เสด็จประทานให้นั้นไปปนเปื้อกับหม่อมราชวงศ์หญิงวงเทพเสียหมดสิ้น คราวนี้บรรดานางในได้นำความไปกราบทูลเสด็จพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ให้ทราบว่าเจ้าหญิงยวงแก้วถูกหลอกตุ๋น เสด็จกริ้วมากที่สุดนะครับ ก็เรียกเจ้าหญิงยวงแก้วเข้าไปพบ พร้อมกับบริพาทอย่างรุนแรง และสำทับให้เอาของมาคืนเสด็จท่านให้หมด นอกจากนี้ก็ให้คาดโทษว่าจะส่งกลับนครเชียงใหม่เสียที ขณะนี้อารมณ์ยังไม่ปกติขอผัดชำระโทษไว้อีกสักเจ็ดวัน ก็จะลงโทษให้สาสมกับที่ทำให้พระองค์ช้ำพระทัยในความรักที่มีต่อเจ้าหญิงยวงแก้ว ความอับอายแฟนและก็เพื่อนในตำหนักเจ้าจอมต่างๆ และอายต่อหม่อมราชวงศ์หญิงวงเทพ ทำให้เจ้าหญิงเกิดความกลัดกลุ้มใจมาก เพราะจะเอาของมาคืนก็ไม่ได้ สองสามวันต่อมาเสด็จพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ก็ยังเฉยๆอยู่ ในคืนที่เจ้าหญิงยวงแก้วนะครับ จะทำอัตวินิบากกรรมนั้น ตอนกลางคืนก็ยังได้นอนปรับทุกข์กับเจ้าหญิงบัวชุมณเชียงใหม่ เจ้าหญิงยวงแก้วพร่ำรำพันต่างๆนานา ในความอาภัพของตนที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีในครั้งนี้ แทนที่ทุกคนจะเห็นใจกลับเยาะเย้ยเหยียดหยามอีก เจ้าหญิงบัวชุมได้เพียรปลอบใจให้คลายโศกเศร้าลง แต่แล้วหลังจากเจ้าหญิงบัวชุมได้นอนหลับสนิท เจ้าหญิงยวงแก้วก็ได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนให้โลกรู้ ว่าตนนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์มิได้กระทำดังข้อกล่าวหา และก็มิได้บังอาจกระทำการละเมิดต่อเสด็จพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ไม่มีใครจะตัดสินให้ความยุติธรรมแก่ตนได้ในโลกนี้ จึงขึ้นไปบนตึกพระตำหนักชั้นสี่ แล้วก็กระโดดลงมาอย่างไม่กลัวตาย ด้วยน้ำใจอันเด็ดเดี่ยวแบบเจ้าน้อยคำคงผู้เป็นพ่อ ก็เพื่อให้โลกรู้ว่าข้าไม่ได้ทำผิดดังคนแกล้งใส่ความ ผลก็คือเจ้าหญิงสลบคาที่ ในคืนนั้นเจ้าหญิงยวงแก้วถูกหามนำตัวไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลฝรั่ง ทางประตูผี ท้องที่อำเภอสำราญราษฎร์ แล้วก็ได้ถึงแก่ความตายณโรงพยาบาลแห่งนั้นนะครับ ที่มาจากหนังสือเพชรล้านนานะครับ